มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กรมปศุสัตว์ออกหน่วยโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระราชดำริสมเด็จพระพันปีหลวงในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ นายสัตวแพทย์ บุญยกฤษปิ่นประสงค์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่า จากการดำเนินการโครงการสัตวแพทย์พระราชทานเป็นงานสนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการบริการประชาชนชาวไทยให้มีความเป็นอยู่กินดีอยู่ดีโดยทั่วหน้าและเสมอภาคกัน เป็นการแบ่งเบาพระราชกรณียกิจอีกทางหนึ่งสร้างคุณประโยชน์ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่อยู่ห่างไกลและขาดโอกาสที่จะได้รับการบริการอย่างทั่วถึงโครงการสัตวแพทย์พระราชทานเป็นความร่วมมือแบบบูรณาการของบุคลากรทุกภาคส่วนทั้งในส่วนของวิชาชีพสัตวแพทย์และวิชาชีพอื่นๆต่างผนึกกำลังในการใช้เทคโนโลยีและวิชาการอันทันสมัยของแขนงต่างๆเพื่อบริการประชาชนให้ได้ผลสำเร็จ ในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมปศุสัตว์มีการกำหนดดำเนินการโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์กำหนดจัดขึ้นในระหว่าง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเป้าหมายในการออกหน่วยให้บริการในพื้นที่ตำบลแสนตอ ตำบลท่าแฝก และตำบลเด่นเหล็ก อำเภอน้ำปาด กิจกรรมประกอบด้วยการตรวจรักษาพยาบาลทางด้านอายุรกรรม สูติกรรม ศัลยกรรม การฉีดวัคซีนป้องกันโรคสัตว์ การกำจัดพยาธิภายในภายนอก การเก็บตัวอย่างในการสำรวจสภาวะโรคให้มีความรู้คำแนะนำตามการเลี้ยงและการดูแลสัตว์ให้ถูกสุขอนามัยแก่เกษตรกร โดยมีเป้าหมายเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์มารับบริการจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน สัตว์เลี้ยงของเกษตรกรที่ได้รับการดูแลสุขภาพจำนวน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัว เกษตรกรได้รับการส่งเสริมพัฒนาความรู้ด้านปศุสัตว์สำหรับ ในการพัฒนาและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าการป้องกันโรคจาก สัตว์สู่คนจำนวน หนึ่งร้อย คน มีผู้เข้าร่วมปฏิบัติงานเป็นบุคลากรของกรมปศุสัตว์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคคณาจารย์นิสิตนักศึกษาสัตวแพทย์และนักวิชาการรวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วนในจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย จบข่าว กรมปศุสัตว์ข่าว